ห้าต้นไม้อันตรายในป่าทั้งแสบทั้งคัน ต้นไม้ในป่ามีมากมาย แน่นอนว่าเราไม่ได้รู้จักมันทั้งหมดจะทำความรู้จักทั้งหมดก็คงไม่ไหว เอาแค่แยกแยะว่าต้นไหนอันตราย ไม่อันตรายก็น่าจะพอไหว เรามาทำความรู้จักต้นไม้สุดแสบสุดจี๊ดที่ควรหลีกให้ห่างสวน ถ้าจำเป็นต้องไปอยู่ในดงต้นไม้พวกนั้น แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เอามาเล่ากันสนุกสนุกหนึ่งต้นช้างร้องเบอร์หนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักแม้ไม่เคยเจอหน้า ชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลพอๆกับทากคือ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกแนะนำให้รู้จักพร้อมๆกับป้อนความน่ากลัวเข้ามาด้วยแค่ได้ยิน แค่นึกถึงความสยอง ความคันก็ตามมาทันทีแล้วเชื่อไหมว่า แม้ว่าเคยเจอกัน แต่เวลาผ่านไปสักพัก หลายๆคนกลับนึกหน้าตามันไม่ออกด้วยซ้ำเรื่องตลกที่ออกจะงงๆสักหน่อย แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ต้นช้างร้อง ชื่อมันประกาศสรรพคุณความร้ายกาจออกมาอย่างชัดเจน และช้างหนังหนาหนาเดินมาโดนยังต้องร้อง แล้วมนุษย์หนังบางๆอย่างเรา จะไปเหลืออะไรในความเป็นจริง ช้างหนังหนามาก หนามยังแทงไม่ค่อยจะเข้า แค่ใบไม้หนามน้อยๆแค่นี้ ช้างคงไม่ได้ร้องจริงๆหรอก เป็นเพียงการเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากกว่า พิษของมันออกแนวแสบคัน โดนปุ๊บรู้ตัวทันที แต่โดนครั้งแรก อาจจะงงๆหน่อยว่าโดนอะไร แต่ถ้าหันกลับไปดูเห็นหน้าตาก็จะรู้ได้เลยว่า ต้นไหนเป็นตัวการ เพราะใบมันมีขนแหลมทั้งหน้าใบ และหลังใบ หน้าตาผู้ร้ายแหละ แต่ตอนที่โดนอาจจะไม่ทันได้ระวังตัวลักษณะต้นมันเป็นทรงพุ่มระดับตั้งแต่หัวเข่าขึ้นไป เรียกได้ว่าอยู่ในระดับปะทะพอดี เป็นหนึ่งใบไม้เด่นดัง ที่อยากให้รู้จัก จำหน้าจำตากันไว้ให้ดีๆ และระวังให้มากๆ สองต้นสามแก้วต้นนี้มีหลายชื่อ รวมถึงช้างร้องที่ซ้ำกับต้นแรกด้วย แต่หน้าตามันจะคนละแบบ คนละทรงกับต้นแรก เจ้าต้นนี้ใบมันหน้าตาดูเป็นมิตรกว่าช้างร้องต้นแรก ที่มีขนหนามเต็มไปหมดพิษของมันก็ไม่ได้น้อยหน้าช้างร้องเลย แสบคันพอกัน ต้นสามแก้วเป็นต้นไม่ยืนต้น มีตั้งแต่ต้นเล็กไปจนถึงสูงท่วมหัว ใบใหญ่รูปหอกที่ใบมีขนเล็กน้อย แต่ต้องสังเกต ตั้งใจมองจริงๆ ถึงจะมองเห็นกว่าจะกลับไปมองว่ามันมีขนที่ใบหรือไม่ ส่วนใหญ่เราก็คันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามแก้วมักชอบขึ้นอยู่ริมน้ำ อาจเป็นพื้นชุ่มชุ่มน้ำแต่บางทีก็ไม่ได้อยู่ริมน้ำเสียทีเดียว บางทีบนเนินเขา บนพื้นดินทั่วไปมันก็ขึ้นได้ สามต้นตำแยชื่อก็บอกยี่ห้อความคันชัดเจน ใครไม่โดนก็คิดว่ามันคันคะเยอไปตามเรื่องแต่เอาเข้าจริง มันก็คันไม่ได้น้อยหน้าสองต้นแรกนั่นเลยทั้งคันทั้งแสบแบบเดียวกัน และมักจะโดนแบบไม่รู้ตัวเหมือนกันด้วยตำแยต้นเป็นพุ่ม อยู่ในตำแหน่งระแข้งระขา ใบรูปใบโพ ขอบใบหยักเป็นซี่เหมือนใบเลื่อย ส่วนที่ทำให้เกิดความคัน คือขนทุกส่วนบนต้นมัน ไม่ว่าขนที่ใบ ขนที่ต้นหรือช่อดอกก็ไม่เว้นทุกส่วนของนางมีพิษไปเสียหมด ไม่ควรจับต้อง สี่หมามุ้ยเป็นที่รู้จักแพร่หลาย แต่เอาเข้าจริง พอเจอตัวกลับไม่รู้จักเสียอย่างนั้น เพราะส่วนใหญ่เราจะจำเพียงรูปร่างหน้าตาส่วนที่เป็นพิษ คือฝักของมันส่วนใบ และต้นหรือแม้แต่ดอก ไม่ได้มีพิษอะไร ไม่ได้โหดร้ายเหมือนตำแยอกของมันเป็นช่อสีม่วงสวยงาม เห็นแล้วค่อนข้างจะเตะตาส่วนฝักมีลักษณะคล้ายถั่วแระ แต่มีขนาดใหญ่กว่าขนปุย และหลุดร่วงง่ายมากละอองขนที่ส่วนฝักนี่แหละที่ทำให้เกิดการคัน ความอันตรายคือแม้แค่ลมพัดขนมันปลิวมาโดนผิวหนังเรา ก็เกิดอาการคันได้แล้ว ไม่ต้องเดินไปชนไปเตะแบบที่มันอยู่เฉยๆรอเราไปหาเรื่องมันก่อนแต่มันปลิวมาเล่นงานเราได้ตลอด แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเสียด้วย หมามุ้ยเป็นพืชเถา ชอบพื้นที่แห้งแล้งออกดอก เกิดฝักเป็นฤดู ไม่ได้เกิดฝักได้ตลอดเวลาก็เท่ากับว่าถ้าเป็นช่วงที่มันไม่ออกฝัก ก็เดินกันชินๆจะถูกเนื้อต้องตัวกันบ้าง ก็ไม่เป็นไรช่วงที่มันออกดอก ติดผลเป็นช่วงปลายปีหรือเข้าฤดูหนาว ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม ก็เป็นช่วงที่เราชอบเข้าป่าเดินดอยกันนั่นเอง โอกาสที่เจอก็ถือว่าเยอะพอสมควรดังนั้นจำเป็นมากๆที่จะต้องจดจำหน้าตากันเอาไว้ให้ดีผู้เขียนเอง เจอทุกเส้นทางเดินป่ายอดฮิตหน้าหนาว เส้นทางกว้างๆนั่นแหละลอยหน้าลอยตาอยู่ข้างทางเลย ไม่ว่าจะเป็นลังกาหลวงม่อนจอง ดอยหลวงตาก หรือแม้แต่ดอยหลวงเชียงดาว ห้าหนามหวายจากสี่ข้อด้านบน เป็นกลุ่มก่อให้เกิดความแสบคันทั้งจากใบ และฝักแต่หนามหวาย ไม่ได้ก่อให้เกิดความคัน แต่โดนทีไรมีสะดุ้ง และทิ้งรอยแผลไว้เป็นที่ระลึกเสียด้วยจริงอยู่ว่าการเดินป่า หลีกเลี่ยงหนามไม่ได้อยู่แล้ว และหนามก็มีหลากหลายชนิด แต่หนึ่งในความสุดยอดของหนาม ไม่ใช่ต้นไม้ตระกูลงิ้วที่เป็นต้นใหญ่ๆ แต่เป็นหนามที่ยอดต้นหวายนี่ต่างหาก หวายเป็นพืชตระกูลปาล์มเลื้อย คือยอดมันไม่ได้ชี้ขึ้นตรงๆ แต่จะพยายามเลื้อยไปเกาะกับต้นอื่นๆการที่มันเลื้อยนี่แหละที่เป็นปัญหา ลำพังต้องระวังต้นที่มีหนามแข็งๆ แล้วยอดมันยังเต็มไปด้วยหนามอันทรงพลังที่จิกไปทางด้านหลัง ลักษณะเหมือนเล็บเหยี่ยวที่แหลมคมและแข็งแรงส่วนใหญ่ที่โดนกัน ไม่ค่อยจะเป็นหนามจากต้น แต่เป็นหนามจากยอดที่มันเลื้อยไปทั่วต่างหาก อาการเหมือนเดินไปเกี่ยวเข้ากับลวดหนามเส้นเล็กๆ ที่มองไม่เห็น เพราะมันมีแต่เส้นยาวๆเล็กๆ ไม่มีใบไม้เกาะให้รู้ว่าต้องระวังเมื่อเกี่ยวเข้ากับเสื้อผ้าแล้ว มันจะติดแน่นมาก ต้องเดินถอยหลังกลับไปแกะแล้วที่ที่มันชอบอยู่ ก็ไม่ค่อยจะเป็นที่ราบ แต่เป็นทางชันชันคิดถึงการโดนกระชากตอนเหนื่อยๆทั้งเจ็บ ทั้งโมโห ทั้งรำคาญ ผสมปนเปกันไปหมด แต่ถ้าให้เทียบความเป็นพิษนั้น ก็นับว่าน้อยกว่าสี่อันดับแรกอยู่เพราะหนามนั้นโดนแล้วเจ็บ จากแล้วจบ ไม่รบกวนต่อ ส่วนพืชที่ให้พิษคันนั้น มันทิ้งความคันอยู่นาน คันจนแทบไม่เป็นทำอะไร ยิ่งคันยิ่งแสบ ทางแก้เราคงแก้ได้ไม่หมด รักษากันเป็นอาการไป เช่นการใช้ดึงขนมันออกใช้เทียน หรือข้าวเหนียวไปดึงออก ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีของพวกนี้ติดเป้กันหรอก หรือให้เส้นด้าย หรือเส้นผมไปขูด ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่เพียงไปดึงขนพืชที่คันออก แต่ไปดึงขนบนผิวหนังเราให้เจ็บยิ่งขึ้น จนไม่รู้ว่าหายคันหรือเจ็บจนชากันแน่สุดท้ายแล้ว เมื่อลองแก้หลายๆวิธี เราก็จะกลับมาสู่โหมดช่างมัน แล้วใช้ความอดทนสู้กับมันแบบขำๆ นอกจากรักษาก็เน้นการป้องกันเป็นหลัก ด้วยการใส่เสื้อผ้าคลุมอย่างมิดชิด ลดพื้นที่สัมผัสโดยตรงการใส่เสื้อผ้าคลุมนั้น ไม่เพียงป้องกันใบไม้ ต้นไม้แล้ว ยังป้องกันหนอนและแมลงมีพิษได้ดีอีกด้วย